I made a mistake. I made a mistake. ฉันทำผิดพลาดไปแล้ว ฉันทำผิดพลาดไปแล้ว Please forgive me. Please forgive me. ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะ Ungrateful. Ungrateful. เนรคุณ อกตัญญู เนรคุณ อกตัญญู Ungrateful people. Ungrateful people. คนเนรคุณ คนเนรคุณ I don't wanna be ungrateful. I don't wanna be ungrateful. ฉันไม่อยากเป็นคนเนรคุณ ฉันไม่อยากเป็นคนเนรคุณ I can't be ungrateful to him. I can't be ungrateful to him. ฉันไม่อาจเนรคุณเขาได้หรอก ฉันไม่อาจเนรคุณเขาได้หรอก I can do everything for him. I can do everything for him. ฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อเขา ฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อเขา I didn't know you were coming. I didn't know you were coming. ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังจะมา ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังจะมา Is Mark home? Is Mark home? มาร์คอยู่ไหม มาร์คอยู่ไหม I wanna see him. I wanna see him. ฉันอยากจะเจอเขาหน่อย ฉันอยากจะเจอเขาหน่อย He left since early morning. He left since early morning. เขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว เขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว He left a long time ago. He left a long time ago. เขาออกไปนานแล้วนะ เขาออกไปนานแล้วนะ Did he tell you where he went? Did he tell you where he went? เขาได้บอกคุณไหมว่าเขาจะไปที่ไหน เขาได้บอกคุณไหมว่าเขาจะไปที่ไหน He said he'd go to Pattaya. He said he'd go to Pattaya. เขาบอกว่าจะไปพัทยา เขาบอกว่าจะไปพัทยา Maybe. Maybe. อาจจะ อาจจะ Relax. Relax. ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย For a while. For a while. สักพัก สักพัก Maybe he goes to relax for a while. Maybe he goes to relax for a while. บางทีเขาอาจจะอยากไปพักผ่อนสักพัก บางทีเขาอาจจะอยากไปพักผ่อนสักพัก I'll go to see Mark. I'll go to see Mark. ฉันจะไปหามาร์ค ฉันจะไปหามาร์ค I think you better hurry. I think you better hurry. ฉันว่าคุณรีบไปดีกว่า ฉันว่าคุณรีบไปดีกว่า I think you should hurry. I think you should hurry. ฉันคิดว่าคุณควรรีบหน่อยนะ ฉันคิดว่าคุณควรรีบหน่อยนะ In time. In time. ทันเวลา ทันเวลา I think I can go there in time. I think I can go there in time. ฉันคิดว่าฉันไปที่นั่นได้ทันเวลานะ ฉันคิดว่าฉันไปที่นั่นได้ทันเวลานะ I knew you must be here. I knew you must be here. ฉันนึกแล้วว่าคุณต้องอยู่ที่นี่ ฉันนึกแล้วว่าคุณต้องอยู่ที่นี่